同学们起立。
你好，老师。
你好，学生，学生请坐。
谢谢
谢谢
老师。
วันนี้ใครไม่มาคะ
ก้า
ใช้ก้าคนเดียวใช่ไหม วันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมาสอนเรานะคะ เรื่องพยัญชนะภาษาจีนนะคะ โดยวันนี้นะคะจะให้เรา ดู PowerPoint นะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูก็จะ เปิด YouTube นะคะ ให้เราดูว่าการออกเสียงพยัญชนะภาษาจีนออกยังไง แต่ก่อนอื่นนะคะ ก็จะมี แล้วก็สุดท้ายก็คือจะมีเกมให้เราเล่นด้วยก็คือเกม Kahoot นะคะ ก่อนอื่นก็คือจะให้ครูจะเปิด PowerPoint นะคะ แล้วก็พานักเรียน เรียนเรื่องนี้ก่อน แล้วก็นักเรียนก็อ่านตามครูนะคะว่าอันนี้ออกเสียงยังไง แล้วก็จะเปิด YouTube ให้ดูอีกครั้ง โอเคไหม
พยัญชนะจีน
นะคะ เรามาดูที่กระดานของครูหรือว่าหน้าจอเลยค่ะนักเรียนหันมา ภาษาจีนนะคะจะมีพยัญชนะภาษาจีนจะมี 23 ตัว เหมือนภาษาไทยเลย ถ้าเป็นภาษาไทยเราจะมีอะไรก็ไก่ถึงฮอนกฮูกใช่ไหมคะภาษาจีนก็เหมือนกัน ภาษาจีนจะมี 23 ตัว จะอ่านตามนี้เลย เดี๋ยวครูจะพาอ่านนะคะ บรรทัดแรกนะคะจะ มี 4 ตัวนะคะ จะอ่านตัวแรกจะอ่านว่า ปัว
ปัว
พัว
วัว
มัว
มัว
ปัว
วัว
บรรทัดที่สองนะคะอ่านว่าเตอ เตอ เธอ เธอ เนอ
เนอ
เลอ
เลอ
บรรทัดที่สามอ่านว่าเกอ
เกอ
เคอ
เคอ
เฮอ
เฮอ
ที่สี่ก็คือ จี
จี
ชี
ชี
ซี
ซี
ตัวนี้นะคะอ่านว่าจือ
จือ
ชื่อ
ชื่อ
ซื่อ
ซื่อ
ตัวนี้ก็จะอ่านคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าเราแค่เพิ่ม จะเป็นจือ
จือ
เหมือนเราเติมรอเรือเข้าไปใช่ไหมคะจะอ่านว่าจือ
จือ
ชื่อ
ชื่อ
ซื่อ
ซื่อ
แล้วก็สามตัวสุดท้ายแล้วนะคะ จะมีตัว Y ตัว W แล้วก็ตัว R นะคะจะอ่านว่าY จะอ่านว่า E
อี
นี่อ่านว่า U
อู
ตัว R อ่านว่า U
ยู
ได้ไหม
ได้ครับ
แล้วก็ครูก็จะมี จะเป็นเพลงนะคะในการว่าการออกเสียงเดี๋ยวจะเปิด YouTube ให้ดู
30ค่ะ
32แล้วครับ
七七西，支持是日子子四，支持是日子子四，这是汉语声母歌，好朋友一起唱歌。
ไป
啊我鹅一无语，这是汉语。
ตัวนี้จะเป็นสระนะคะ แต่ว่า คาบนี้ก็คือเรียนพยัญชนะก่อน แต่ว่าสระเราจะเรียนคาบหน้านะคะ เราเคยเล่นเกม Kahoot ไหม เคยอยู่ใช่ไหมแล้วเคยเข้าระบบอยู่ใช่ไหมคะ
เคย
เราเข้าถ้าคนที่ไม่เคยนะคะให้เราเข้าพิมพ์ว่าอะไร Kahoot เลยใช่ไหมคะ แล้วก็ ต่อมานะคะสมมติว่าเราเข้าไปที่ Kahoot เสร็จแล้วใช่ไหมคะ คุณครูก็จะมีชื่อให้เราลงชื่อใช่ไหมคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะให้จับกลุ่มเป็น2หรือ3คนนะคะ ให้พิมพ์ชื่อเราแล้วก็พิมพ์ชื่อเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มนะคะ แล้วก็ เราพิมพ์ชื่อเสร็จแล้วก็ทำอะไรแล้วก็จะมีรหัสใช่ไหมคะรหัสให้เราเข้าใช่ไหม แล้วทำยังไง ในเกมนะคะก็เหมือน ที่เราทำแบบฝึกหัดหรืออะไรก็ตามนะคะจะมี
อันนี้นะ
ฟังก่อนนะคะคุณครูยังไม่เข้านะ อันนี้คือตัวอย่างครูจะอธิบายเกมก่อนนะคะ พยัญชนะภาษาจีนคืออะไรใช่ไหม ว่าเรามีให้เราตอบ ที่หน้าจอของครูใช่ไหมคะให้เราเลือกใช่ไหม เราก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องใช่ไหมคะ แล้วก็สมมติว่าทุกคนนะคะตอบเสร็จหมดแล้วนะคะ ในแอปนะคะก็จะประมวลผลว่าใครถูกบ้างแล้วก็จะ บอกว่าใครถูกเห็นไหมคะ ต่อมาทีนี้ สมมุติว่า เราจะหาคนชนะนะคะ ถ้าใครกดเร็วแล้วก็กดถูกนะคะก็จะได้ขึ้นมาเป็นระดับที่1 2 3 4 5ตามลำดับใช่ไหมคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะเขาก็จะประมวลผลให้เราเลยบอกว่าที่หนึ่งคือใครก็จะเป็นชื่อของคนนั้นที่สองใครที่สามใคร ทีนี้เราตกลงใช่ไหมคะว่า สมมติว่า คนที่ได้ที่หนึ่งก็คือ เอาไปเลย10คะแนนใช่ไหมคะ10คะแนนเต็มเลย แล้วก็ที่สองก็คือ8คะแนนใช่ไหม8คะแนน แล้วก็ที่สามก็คือได้ 6 คะแนน แล้วก็ที่เหลือที่ไม่ได้ลำดับก็คือ
5 คะแนน
5 คะแนนใช่ไหมคะ โอเคไหม แต่ว่าพวกเราน่าจะคุ้นเคยเพราะว่าเราเคยเล่นเลยอยู่ใช่ไหมคะ เคยเล่นแล้ว เดี๋ยวครูจะให้พวกเรานะคะ เข้าเกมคาฮูทเลย ให้นักเรียนเข้ารหัสตามนี้เลย มาแล้วใครยังไม่เข้าใครยังไม่เข้า อันนี้นะคะเป็นใบความรู้นะคะจะให้เราดูก่อนในการเล่นเกมนะคะ นักเรียนส่งไปนะคะ ลงไป
เบิ่งเองกระโดดนี้
นะคะเอาไปความรู้ใครยังไม่ได้ ของคุณให้คุณเลยค่ะ
เอามอง
เข้ามาทุกคนแล้วใช่ไหมคะพร้อมยัง พร้อมหรือยัง
ครับ
พร้อมยัง เริ่มแล้วนะ
โก้เงี้ยนะ
ถูกทุกคนเลยเหรอ เรามาดูนะคะว่าใครจะกดเร็วกว่าเพื่อน ถ้ากดเร็วที่สุดก็คือจะได้ที่หนึ่งใช่ไหมเรามาดูนะคะว่าใครกดเร็ว แสดงว่าฟรีกดเร็วที่สุดนะคะ
โอ้ย
เดี๋ยวข้อต่อไป
เร็วกันเลยวะ มีก็กี่เวอร์
เอากดแล้วเหรอ แล้วตอบอะไร
เอาเสียงยูรีโมทขึ้นครับ
ก็ขึ้นแล้ว
โอ้ปี
นักเรียนกดเร็วเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงเพลงเลยนี่ไงมีเวลา60วินะคะ
เอาไปไหนวะ เขียว
ใครยังไม่มีชื่อไหมไม่มีชื่อ ไม่เป็นไรแล้วแค่สองสามข้อใช่ไหม
อุ้ย
พวกกัน
มันเกลียดโซ่
สีแดงเลย
น่า
เต่าเดียว
ใช่ค่ะ
ทำการต่อ
ใครผิดมีคนผิดนะนี่มีคนผิดใช่ไหม
ไม่ดีนะ
ใครผิดใครผิด ใครผิดหรือเปล่า อ่ะถ้าเป็นตัวดีตัวดีแล้วต้องแทนด้วยตัวอะไร
อะไร
ตัวเต่าใช่ไหม
ต่างกันบ่เก่งใจใคร
ไม่
อยากแตกต้องแตก เอา ขึ้นมาแล้ว
เออชื่อใคร
สู้
โผล่ขึ้นมาแล้ว
ใครชื่อโค้ช เนาะเปลี่ยนชื่อใหม่เหรอ ออโต้
พิมพ์ครับ
อ่ะตัวเคอะไร
เคมา
เอาเป็น
เอาซ้ำกัน
โอ้ให้โอกาสแข่งคู่เลยอันลองเพลงเลย
ซ้ำกันเฮ้า จับมือเฮ้าซ้ำกัน ไอ้ตรงตกแปลก
อ้าวคนอื่นไม่เลื่อนเลยเหรอ เราดูคะแนนนะคะนี่คะแนน
ห่างกัน
ห่างกันนิดเดียวใช่ไหม นักเรียนต้องกดเร็วกว่านี้ ไปเลยนะข้อ6แล้วนี่
สีผ่า ผ่าแม่
มีคนผิด ใครผิดใครผิด
กัน
อะไรมีใบความรู้ประกอบนะคะนี่ถ้าให้เอาเข้าห้องสอบได้ไหม
ไม่ได้
ตัว C แทนด้วยอะไรตัว C
เอาคนนี้ เยี่ยม
ไม่ผิดเลย ตัว C แทนอะไรตัว C บางคนรีบใช่ไหมคะรีบกดแต่ไม่รู้ว่าถูกไหมใช่ไหม ตัว C อะไร
เอาผู้ข่าวไปเฉย
อะไร เราสังเกตดีๆนะคะว่ามันมีชอช้างแล้วก็ซออะไร มันคนละอันนะคะคนละอันใช่ไหม สลาเปล่าอะไร ใครโอ้ตกเลยใช่ไหม
แล้วครับ
เราต้องกดอะไรกดให้ถูกแล้วก็กดให้เร็วใช่ไหมคะไม่ใช่ กดเร็วแต่ว่าผิดได้คะแนนไหม ไม่ได้เลยใช่ไหม อ่า แก้ตัวนะคะข้อ8นะ ตัว R แทนด้วยอะไร
มาดิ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 เดี๋ยวมาดิ โอ้ย มาดิมาดิ
ยังมีคนผิด R แทนด้วยอะไร ใช่ไหมใครตอบอีก ใครตอบสีแดง ใครตอบสีแดงไหมอ๋อเรียกตอบสีแดง
ปลา
ตกไปแล้วนะคะ
ไม่ได้4,000เดียว
เอ้า ด้านหลังทันเพื่อนไหมคะ เราไม่เป็นไรเราต้อง กดให้เร็วกว่านี้ ข้อ9เลยนะนี่ข้อ9แล้ว
พูดได้ไม่มี เอาได้ตอบผิดอ่ะ
ยังมีคนผิด ยังมีคนผิดนะคะ สารภาพมาใครผิด
โค้อ่ะ
อ๋อ
โอ้
ปา
ครับโอเค
อุ้ยคือแล้วอุ้ยอุ้ยมาแล้ว เอามีเมื่อกี้ระดับที่2ใช่ไหมตกไประดับที่อะไรที่5แล้วใช่ไหมนี่
เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไป
อ๋อเดี๋ยวขึ้นไปใช่ไหม ตามไม่ทันนะคะ แล้วเจอะไร
เอา ดี
ได้ยินไหมเพื่อนบอกว่าอุ้ยสีแดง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 ยังมีคนกดสีแดงว่าอยู่ เพื่อนอย่างนี้มาบอกว่าสีแดงสีแดงเราอย่าไปบอกเพื่อนนะคะถ้าเราบอกเพื่อนเพื่อนจะได้คะแนนอะไร คะแนนเท่าเรา
เว็บ
เอา มาแล้ว พร้อมยังอะไรนะ
การบนตี
ข้อ11แล้วนะคะ
ไปเปิดดิ
ดูดีๆนะว่ามันเป็นตัวอะไร
ลงก่อน
ดูดีๆ นักเรียนดูดีๆครูบอกว่ามันตัวอะไร เท่ากันเลยใช่ไหมคนผิดกับคนถูกเท่ากันเลย ครูบอกว่าต้องดูดี ใช่ไหม
ซาโซ่ซาโซ่
เออ
ว่าเลยว่าจะวิ่งว่า
มีคนตก ตกแล้ว มีคนตก
600
เป็นไอซ์ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็โอเน็ตโอเน็ตโอเน็ตขึ้นมานะคะ
ไป
ฟิล์ม ไอฟิล์มฟิล์มเมื่อกี้ ตกเลยเป็นที่สามนะคะแล้วก็
หนึ่งนะครับโอ้
โอ้ใช่ค่ะ อ๋อตามไม่ทันนะตามไม่ทัน
เรามีเกมแก้มือวะ
นี่แก้มือดิแล้วอีกกี่ข้อ อ๋อตัวเองอะไร
อ้าววิ่งเดียว
ดูดีๆดูดีๆคุยก่อนที่เขา
หนึ่ง
พี่เดียว
เห็นแล้ว
โดน
อ่า
นี่
นักเรียน ดูนะคะว่า ถ้าสมมติว่าเรากดผิดเราจะไม่ได้คะแนนเลยใช่ไหมแต่ถ้าเรากดช้าแต่ว่าเรายังได้คะแนนนะ แต่ว่าถ้าเรากดเร็วขึ้นอีกก็คือได้คะแนนด้วย
ผมพันเดียว
อ่า
พันครับ
เดี๋ยวจะ
ข้อต่อไป ใคร
เดี๋ยวเว้นนะเดี๋ยว
ใครตกใครตก
เลยได้
ตัวจีอะไร
พี่โอ้ยเนาะ
ได้ไหม มีคนผิด
เดี๋ยว
ใครจะตกอีก
ไอ้ทางกันแล้วเดี๋ยว
มีไหม
ไม่
อ้าวฟิล์มนะคะฟิล์ม
1600
จะหมดข้อ14เลยนะ14ตามทันไหม14เลยนะตัว F ดูดีๆนะ ดูดีๆนะว่าตัวอะไร
ก็ว่าบอก
สีอะไรสีอะไร
พี่แน่นอน
อ่า
เออ พอไหมพอผ่านกันนะเออ
นี่เป็นตัวอะไร
บ้า
ถ้าสีน้ำเงินจะแทนด้วยตัว P นะคะ แต่ว่าถ้าสีเขียวแทนด้วยอะไร ตัว F ใช่ไหม
เอาถือเอฟเอฟเอฟแน่ด้วย
อ๋อ ไม่ขยับเลย ข้อสุดท้ายนะคะสุดท้าย
เอาอะไรโอ้รู้
แก้มือได้ค่ะเอาอะไรขอค่ะ
แกมือได้หรอครับ
อะไร
แกมือครับ
มีข้อแก้มือด้วยใช่ไหม
มีค่ะ
นี่ไง กี่ตัวกี่ตัวเอากดเร็วๆ
คุยที่
เร็ว พอดิ
21อีกแล้วเว้ย
เอาไว้ต่อ21
เอาใครตอบอะไร
เว้ยบอก
มีกี่ตัว
23
23
ใครเป็นคนชี้นะใครเป็น
อ่ะเรามาดูว่าใครได้ที่หนึ่งที่เราเล่นเกมเสร็จเมื่อกี้นะคะ ก็ให้เรานะคะไปฝึกหรือว่าไปฟังใน YouTube นะคะ ไปดูหรืออะไรก็ได้นะคะไปฝึกด้วยนะคะที่บ้านนะคะ เหมือนหรือว่าเอาแบบที่ครูเปิดให้ดูที่ YouTube ก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็มาเรียนคาบต่อไปฟังค่ะ
同学们起。
谢谢老师。
老师再见。
โอเคค่ะ ไปเรียนคาบต่อไปได้